การตลาดสถานีวิทยุสพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด นะครับถ่ายรูปบนเวทีช่วงนี้ช่างภาพสื่อมวลชนร่วมกันถ่ายภาพได้เลยนะครับ แจกจ่ายไปยังพื้นที่แต่ละพื้นที่ทั่วประเทศนะครับเพื่อจะกระจายไปยังประชาชนได้เห็นถึงความสำคัญแล้วก็แอปพลิเคชันนี้ในการแจ้งเหตุต่างๆเพื่อให้เราได้ประสานงานกันนะครับแจ้งก่อนเกิดภัยลดอุบัติเหตุ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอขอบพระคุณ
ต่อการเกิดอันตรายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินก็สามารถแจ้งได้ก่อนที่จะเกิดภัยนั้นขึ้นมานะคะก็ขอโอกาสแนะนำผู้ที่จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าแอปพลิเคชันของเราสบคเก้าหนึ่ง สปอนนี้ใช้งานโดยวิธีไหนโหลดแบบไหนค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณเฉลิมพลปุณโณทกประธานเจ้าหน้าที่บริหารเอเชีย ซี ที เอเชียจำกัดเชิญค่ะ
ทางท่านที่ใช้ iPhone เนี่ยตอนนี้ ได้ iPhone หก เป็นต้นไปนะครับคือ iOS แปด นะครับสำหรับ iOS เจ็ด ลงมาเนี่ยรอทางทาง Apple ที่อเมริกาติดหยุดคริสต์มาสนะก็น่าจะได้ ต้นต้นปีหน้าก็น่าจะได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น iPhone แปด กันหมดแล้วนะ iOS แปด นะครับวิธีการก็ดาวน์โหลดเข้ามาแบบที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั่วไปนะครับ นี่คือการพอดาวน์โหลดมาแล้วเข้าระบบนะครับความง่ายก็คือว่าพอเข้าระบบปุ๊บเนี่ยต้องลงทะเบียนนะนี่ก็ผมลงทะเบียนของผมเองนะชื่อผมแล้วก็อีเมลมือถือนะครับ แค่ตรงนี้เองเนี่ยก็จะลดการแจ้งเล่นแจ้งมั่วสำหรับพวกเด็กวัยรุ่นนะครับที่แจ้งผมทราบว่าหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยมีการแจ้งเล่นๆเนี่ยเยอะพอตำรวจไปก็หัวเราะว่า หลงเชื่อเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนตอนนี้เนี่ยต้องลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วเราก็สามารถจะแบล็คลิสต์ได้สำหรับคนที่มาเล่นๆนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าระบบครับที่เราพิมพ์ขอเข้าไปแล้วก็ส่ง location กลับมาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถจะส่ง character ส่งกลับไปได้นะเพื่อความสะดวกกำลังดำเนินการนะตอนนี้ก็จินตนาการว่าเจ้าหน้าที่ท่านนี้ก็คงประสานทางวิทยุกับตำรวจที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อสกัดหรือว่าเพื่อ ดูว่าควรจะ take action อะไรต่อไปนะครับ เพียงเท่านี้ก็ ก็สามารถจะ คาดว่านะครับการใช้วิธีการ ใช้ว่าละมุนละม่อมแล้วกันนะเพราะยังไม่ได้แจ้งเหตุว่าเขากระทำผิดนะแต่ว่าอันไหนสุ่มเสี่ยงเนี่ยเราจะใช้วิธี ใช้เทคโนโลยีผสมกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่คุ้นเคยเนี่ยช่วยนะครับช่วยพวกเรานะในฐานะเป็นประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยลดอุบัติเหตุได้นะครับเดี๋ยวต้องมาทางพวกผมจะมีสถิติจับนะฮะว่าเรื่องอะไรบ้างที่คนแจ้งมาเยอะนะครับรถตู้เยอะไหมรถทัวร์เยอะไหมมอเตอร์ไซค์เยอะไหมนะครับแล้วท่านสื่อมวลชนท่านไหนสนใจหรือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติสนใจเนี่ยผมเอาสถิติมาให้ดูได้ว่าผ่านเจ็ดวันอันตรายไปแล้วเนี่ยเรามาดูกันซิว่าอุบัติเหตุลดลงกี่เปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้วแล้วเรื่องที่แจ้งมาเรื่องอะไรบ้าง สำคัญ แค่สั้นๆก็พอจะเห็นภาพนะครับเพราะเราถนัดกับ